มาครับ นักเตะ Limited League แลก 30,000 แต้มลีกนะครับ เอสเซียง OVR อยู่ที่ 108 นะ ผมว่ามันแอบน้อยไปหน่อย แต่ว่าวันนี้เราจะไปลองกันว่าจะคุ้มค่าแลกหรือเปล่า ไปครับสำหรับใครที่ต้องการเติมเกมครับ ผมก็ขอแนะนำร้าน CookieLand Shop ถูกกว่าเติมเองนะครับ ปลอดภัย 100% จดทะเบียนบริษัทตามกฎหมายนะครับ เติมง่ายได้ทั้งเพจและก็ไลน์นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผม เรื่องเติมเกมเร็วให้ 100%เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop โอเคมาเอสเซียงร่างใหม่ครับ OVR อยู่ที่ 113 นะครับสำหรับเม็ดส้ม ตำแหน่งโยกได้ก็คือ CM พลังงานให้มา 4 ดาวครึ่งกับท่าสกิลอีก 3 ดาว ส่วนแต้มสกิลนะครับ อันนี้แล้วแต่การใช้งานของแต่ละคนเลย ส่วนตัวนะครับผมอัพเป็น Box to Box แล้วก็จะมีแต้มสกิลเหลือ อัพเป็นการตั้งรับมานะครับ ส่วนเรื่องของคุณสมบัตินะครับ จะมียิงไกลให้มาสำหรับตัวนี้ แล้วก็ work rate เป็นสูงๆด้วย ผมก็เลยอัพ Box to Box ไง เพราะว่าอาจจะมีจังหวะเติมไปทางประตูบ่อยนะครับสำหรับเอเซียง ซึ่งค่าพลังเนี่ยบอกได้เลยว่าอัปเกรดมาจากร่างเก่าไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับ OVR ก็เพิ่มมาแค่1เท่านั้น เพราะร่างเก่าอยู่ที่ 112 นะครับร่างใหม่ 113 คือมันก็แบบว่าเฉลี่ยเฉลี่ยอัพค่าพลังมาพูดตามตรง สปีดต้นครับ 128 ก็พอๆกับเปอร์ตีนะ ผมว่าใช้งานได้นะครับสำหรับสปีดต้น ก็เรื่องของการส่งบอลนะครับ ส่งไกลส่งไกลการมองดูดีทุกค่าพลังเลย จะมีที่น้อยหน่อยก็คือการเปิดบอลเส้นโค้งฟรีคิกนะครับ ซึ่งมันก็เป็นค่าพลังที่ไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่สำหรับตำแหน่ง CDM นะครับ เรื่องการเลี้ยงบอลครับ การควบคุมบอลค่าพลังมาดูดีมากอยู่ที่ 175 เลย แต่เสียดายนะครับที่ท่าสกิลมันให้มาแค่ 3 ดาว ถ้ามา 4 ดาวจะดีกว่านี้เยอะมาก ก็สำหรับใครที่เป็นกังวลว่าจะสามารถใช้ท่าเลี้ยงหลบได้ไหมเพราะว่ามันเป็นตำแหน่งกองกลางด้วย เวลาเล่นท่าหลอกใช้งานได้เลยนะครับ ถึงมันจะ 3 ดาวเพราะว่าท่าประจำตัวก็คือท่ารูเล็ตหรือว่าซีดาน turn นะครับ เป็นท่าที่ใช้งานได้ง่ายแล้วก็เลี้ยงหลบได้ง่ายมากๆครับ คือก็ยังดีอะที่มันให้รูเล็ตมาทดแทนท่าสกิลที่มันน้อยนะครับแค่ 3 ดาว เรื่องของเกมรับครับดูดีหมดเลยการประกบการรับรู้ครับการ tackle แบบยืนแล้วก็ความแข็งด้วยซึ่งเอเซียงนะครับจุดเด่นเลยก็คือความแข็งสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นนะครับเอเซียงเป็นนักเตะที่เบียดชนได้หมดเลยถึงมันจะเป็นนักเตะที่แบบว่าไม่ได้ตัวใหญ่อะไรมากมาย แต่เบียดกับมิลินได้เบียดกับกุลิตได้นะครับสำหรับร่างเก่าๆที่ผมเคยเล่นมา โดยรวมเลยผมคิดว่าก็ดูดีอยู่ ถึงจะอัปเกรดมาจากร่างเก่าไม่เยอะสักเท่าไหร่แต่ว่าเป็นตัวฟรีแค่ต้องตีมาเชนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปลองกันทั้งหมด Manager แล้วก็ Head to Head เลยนะครับแผนก็จะประมาณนี้ 4-2-2-2 นะครับก็จะมี CDM 2 ตัวเพราะไอเซียนะครับเป็น work rate สูงๆไงผมก็เลยจับมายืนคู่กันนะครับ มาครับสำหรับทีมคู่ต่อสู้ในตาแรกของเรามีคุณย่านะครับกับลาฟินย่าว่ะ ตัวชูโรงเชฟชิโก้ให้มาครับที่เอเซียงครับเอเซียงขอลองซีดาน turn หน่อยเอเซียงยังไงเอเซียงจะซีดาน turn นี่ไงมาดิครับมาแล้วเอเซียงมีความเร็วเว้ยเอเซียงจ่ายมาก่อนครับเอ้ายังได้อยู่นี่ไงนึกว่าจะพลาดไปแล้วพลาดไหมเอเซียงเก็บบอลได้เอเซียงหมุนมาแล้วก็จะยิงครับแต่ว่าบอลคุกคิกอะไรกันวะเปิดตีครับได้บอลอยู่แล้วก็แทงมาครับที่เชฟชิโก้ให้มาเอเซียงเอเซียงวางบอลมาครับนี่ไงที่กาก้าอย่างแม่นกาก้าเปิดไกลมาครับลูกนี้แต่ว่ายังได้อยู่ไหมได้อยู่เปิดตีปั่นขวาเข้ามาครับโอ้โหยังเฉลบว่ะวอลเกอร์ขึ้นมาที่กาก้าครับกาก้าให้มาเอเซียงเอเซียงจะซีดาน turn มาครับนี่ไงยังไงเอเซียงจะซีดาน turn เข้าในอุ้ยจาน ฟาวแล้วเนี่ยมาลุมเอสเซียงต้อง3ตัวกาลินชายกมาครับลูกนี้ฟานไดจ่ายมาครับเอสเซียงเอสเซียงพาบอลออกมาครับอุ้ยจานฟาวหรือเปล่ายังได้อยู่เอสเซียงมีความแข็งแล้วก็หมุนมาแล้วก็หมุนมาอีกทีหนึ่งคือใช้อยู่ท่าเดียวอะตอนเนี้ย เกมรับเกมรับเอเซียงเอเซียงไล่เอเซียงยังไงเจอกับฟอรันนี่ไงจิ้มบอลได้ครับเอาดิก็มาดิครับสวนด้วยวอลเกอร์วอลเกอร์ยิงเองมุมแคบมุมแคบแม่งเลยละกันครับโอ้โหเด็กยายังจะเซฟกูถามจริงเหอะได้อยู่กาก้าปั่นขวาเข้ามาซาบายซาบายครับผม เอเซียงพาบอลหลบมาครับเอเซียงจ่ายมาเชฟเชโก้ให้มาครับที่อาบาดีเปเล่เปเล่รอจ่ายนี่ไงมาแล้วเชฟเชโก้แล้วก็แทงต่อโอ้โหแต่ว่าแทงช้าไปว่ะ ดักได้ไหมดักได้อยู่เอเซียงวางบอลนี่ไงโชว์การวางบอลครับมันเปิดบอลแม่นอยู่เหมือนกันได้ตัวนี้กาก้ากาก้ามากาก้าปั่น ปั่นไกลมาครับนี่ไงโอ้โหไข่วะหน้ามงออกมาได้เฉยเลยว่ะ และสลับตาต่อมาเราเจอกับโอ้โหหน้าคู่สองเท้าว่ะอีซักคาวาสกิเลียโยฮันครับไปครับเอเซียงเอเซียงวางบอลข้ามมาครับให้กับกาก้าครับแต่ว่าลูกนี้ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ยังได้อยู่โยคิเลสแทงมาเอเซียงเอเซียงจ่ายมาครับเปอร์ตีเปอร์ตีให้มาครับที่เปเล่ เปเล่ยังไงเปเล่ดึงรออยู่ให้มาวอลเกอร์ครับลูกนี้วอลเกอร์วอลเกอร์หาจังหวะเปิดหาจังหวะอยู่ยังไงเลี้ยงคืนมาใช้เอเซียงเว้ยเอเซียงมาแล้วเอเซียงพลิกหนึ่งทีแล้วก็ power shot power shot ลูกนี้นี่ไงโอ้โหได้ลุ้นอยู่เหมือนกันนะฟานไดให้มาครับ ที่เอเซียงเอเซียงจากซีดาน turn มาครับลงมาได้สวยงามจัดเอเซียง power shot power shot ลูกนี้ต้องเข้าแล้วแหละโอ้โหมันยิงเบาจังวะเปิดมุมมาครับเปิดมาครับลูกนี้มงเคลียร์ไปน้าเมาน้าเมาเอาน้าเมามงแพ้วิดิตว่ะ เดกาครับคว้างบอลมานูโน่เมนเดสจ่ายเข้ากลางครับเปอร์ตีเปอร์ตีให้มาครับเอเซียงเอเซียงออกข้างมาครับที่กาก้ากาก้าจ่ายมาครับโยคิเลสโยคิเลสให้มาครับเปเล่เปเล่แทงมาครับที่วอลเกอร์ ไปครับวอลเกอร์ วอลเกอร์จ่ายมาครับดูเอเซียงดิเอเซียงมาแทบไม่เติมเลยเว้ยเปอร์ตียังเติมสูงกว่าครับตอนเนี้ย มายืนปักหลักเลยเอเซียงอ่ะ มาดิได้อยู่นี่ไงแล้วก็ต่อไข่แล้วก็พลิกกลับทางเดิมอุ้ยจานฟาวหรือเปล่าไม่ฟาวเอเซียงครับวิ่งมาซ้อนนูโน่นะครับเพราะว่านูโน่มันเติมเกมบุกไปแล้วแล้วหลุดตำแหน่งเอเซียงตามทันไหมตามไม่ทันครับเปิดมาแล้วก็โมงเคลียร์ได้เปเล่ เปเล่ได้บอลอยู่เปเล่ขึ้นหน้ามาครับเปอร์ตีให้มาครับโยคิเลสแล้วก็แทงมาครับเชฟเจโก้เชฟเจโก้ต่อไข่มาหนึ่งทีครับแล้วก็แทงมานี่ไงหลุดแล้วไปดิครับโยคิเลสโยเคเลสโยเคเลสโดนดึงโดนดึงอยู่แล้วก็จ่ายคืนมาครับนี่ไงตะบันเข้าไปซาบายซาบายเกมรับหน่อยน้องเกมรับหน่อยแปลกๆแล้วตอนนี้ นูโน่โอเคแบ็กซ้ายโนหนึ่งของโลกนี่ไงไปดิครับเอเซียงไปใหม่เอเซียงจ่ายมาเปเล่ครับ เปเล่รอแทงครับเอเซียงมาเติมแล้วเฮ้ยมันเติมแล้วว่ะนี่ไงมาดิเอเซียงแรงจะหมดแต่ว่าซีดัน turn ลงมาได้สวยงามจัดเอเซียงเอเซียงยิงยิงมาดินี่ไงโอ้โหโคตรสวยงามตอนเล่นท่าซีดาน turn ดูครับภาพช้าเอาไม่มีจังหวะซีดาน turn นะครับสวยจัดเลยแต่ว่ายิงลูกนี้เสียบเสานะก็ถือว่าคมพอใช้ได้ โอเคครับ เรามาต่อกันใน Manager นะครับ ที่ฝั่งตรงข้ามมีมาราโดน่านะกับคาวาสกิเลียไปครับน้าเมาให้มาครับที่เอเซียงตอนนี้จ่ายมาครับที่เปเล่ เปเล่พาบอลมาครับแล้วก็จ่ายคืนมาโยเคเลสโอ้โหดูมันยกบอลเหนือชั้นจัดมาแล้วเปเล่จ่ายมาเอายังได้อยู่เปเล่ยิงดินี่ไงสบายสบายไปก่อนละกันเตะขึ้นหน้ามาครับมงมาได้ไหมได้อยู่มงมาสวยครับเอเซียงเก็บบอลได้ครับจ่ายมาเชฟเชโก้เชฟเชโก้ให้มาที่เปเล่ครับเปเล่จ่ายมาครับเชฟเชโก้ยังไงออกข้างไปเลยกาก้ากาก้าลูกแล้วเพื่อนโอ้โหมึงจ่ายช้าเกินไปแล้วเปอร์ตีแล้วก็เสียบอลด้วยครับอะไรของมึงวะกาก้าได้บอลครับจ่ายมาที่โยเคเลส โยเคเลสยังไงโยเคเลสจ่ายคืนมาเอเซียงเอเซียงจ่ายออกข้างมาครับที่กาก้าดูเหมือนว่าเปอร์ตีมันจะเติมเยอะกว่าเอเซียงนะถ้าดูณปัจจุบันนะครับทางที่ผมอัพเป็น box to box นะเอเซียง เอเซียงไงครับเอเซียงได้บอลอยู่เอาเอเซียงเสียบอลครับแต่ว่าก็ยังจิ้มได้เสียฟาวล์ด้วยครับเอเซียงไปใหม่นะเมาให้มาครับกาก้า จ่ายมาโยเคเลสเอเซียงเอเซียงยิงไกลครับลูกนี้แต่ว่าโอ้โหบอลมันดูเบาๆปะเวลามันยิงไกลครับมองไปเก็บบอลได้เว้ยเอเซียงสวยงามเอเซียงเสียบอลครับมันครองบอลไม่ค่อยดีว่ะชิบหายแล้วโอ้โหหลุดเลยหลุดเลยคาวาสกิเลียปาดมาแต่ว่ายังได้อยู่นี่ไงไม่ได้แล้วโดนยิงไปครับเปเล่ยังไงล้อหลอกอยู่จ่ายออกข้างมาครับที่วอลเกอร์วอลเกอร์คืนมาเอเซียง เอเซียงจ่ายเข้ากลางมาครับเปอร์ตีเปอร์ตียิงไกลเลยละกันครับเท้าขวาเท้าขวามันก็ไม่ได้รู้หรอกเพื่อนเจอราดจะไปไหนจะไปไหนน้องจะไปไหนเจอราดเจอราดมันครองบอลนานจังวะเฮ้ยแล้วฟังผมมันก็ไม่บีบบอลเลยดูดิมึงเข้าไปแย่งบอลมาดิเพื่อนมึงเข้าไปจิ้มมาดิโอ้โหมึงยืนดูอย่างเดียวเลยไงนี่ไงกาก้า ยังไม่ได้วะชิบหายแล้วโดนปั่นนี่ไงเรียบร้อยเลยแม่งโอเคก็จบไปแล้วนะครับแพ้ไป 2-1 นะครับเรามาดูเรตติ้งของเอเซียงอยู่ที่ 6.0 นะครับเยอะกว่าเปอร์ตีแต่ว่าเอเซียงมันครองบอลยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ และสลับตานี่ครับโอ้โหทีมฝั่งตรงข้ามเอ้ยทีมคุ้นๆนะเนี่ยเจอคนเดิมหรือเปล่ามาครับกูตีเราไปฝ่ายไล่บอลก่อนนะครับนี่ไงจ่ายมาแล้วซาร่าแต่ว่าโดนเอเซียงครับเข้าบอลได้แม่นมากสวยงามจัดเอเซียงไปครับกาก้าแทงมาลูกนี้เชฟเชโก้เชฟเชโก้มีความเร็วยังไงรอเพื่อนเติมอยู่โยเคเลสเติมช้าจังวะเฮ้ยเชฟเชโก้ออกมาแล้วก็เปิดเข้ากลางมาครับลูกนี้นี่ไงโอ้โหเอาว่ะสวยงามจัดเลยการทำชิ่งวอลเกอร์ให้มาครับเปเล่ เปเล่ยังไงเปเล่พาบอลขึ้นมาได้ครับเปเล่ม้วนอยู่แล้วก็จ่ายมาครับเอเซียงเอเซียงยังไงครับเอเซียงทางโป่งโล่งสบายแทงมาลูกนี้โยเคเลสหลุดแล้วแล้วก็กดซ้ายเข้าไปสบายสบายครับเอเซียงได้แอสซิสต์ด้วย อานายจะไปไหนจ่ายมาครับที่โมเมซาร่าคืนมาครับอานายอานายยิงไกลครับโอ้โหอานายก็คมฟานไดครับมงเคลียร์มามงไม่ได้ว่ะเอายังได้อยู่ฟานไดจ่ายก่อนเอเซียงออกข้างมาครับที่เปเล่ให้มาครับเชเจโก้แล้วก็จ่ายคืนมาเล่น 1-2 ครับแต่ว่าเสียบอลไปแล้วเตะขึ้นหน้ามาครับลูกนี้มงพักบอลได้ไหมโยคิเลสมงพักบอลได้ครับมาที่เชฟเชโก้ให้มาครับที่เปอร์ตีเปอร์ตีแทงมาครับกาก้ากาก้าโดนแย่งไปได้ว่ะตุลามจะโดนสวนครับ มาแล้วไง มาแล้วซาร่ายังไงซาร่าจ่ายมาครับอานายอานายแทงมาครับลูกนี้ฟานไดตามอยู่ยูเซบิโอยิงมาเลยว่ะโอ้โหเกือบโดนเอเซียงเคลียร์บอลเกมรับเอาหน่อย มงไปครับได้อยู่เอาสวนดิรออะไรอ่ะรออะไรอ่ะโอ้โหดูมันแทงบอลครับโยคิเลสแทงอะไรของมึงวะ ซาร่ามาแล้วว่ะทำไมทางข้างหน้ามันโล่งจังวะจ่ายมาลูกนี้หลุดมาเฉยเลยมาชุดปาดมาแล้วก็เรียบร้อยเลยว่ะยูเซ โอเคครับก็จบตาไปแล้วนะเสมอครับ 2-2 เรามาดูเรตติ้งครับของเอสเซียงอยู่ที่ 7.3 นะครับทำไปได้1แอสซิสต์แล้วก็ดูดีสุดในกองกลางนะโอเคครับหลังจากที่ได้ไปลองเล่นมาแล้วสำหรับเอสเซียงร่างใหม่ก็บอกได้เลยว่าเฉยๆ ทั้งในโหมด Manager แล้วก็ Head to Head เลยนะครับ มันไม่ได้เก่งอะไรมากมาย ซึ่งข้อเสียนะครับ หลักๆเลยก็คือการครองบอลครับ การควบคุมบอล เวลาบอลอยู่กับเท้าครับ คือเหมือนลูกบอลมันจะหลุดตีนอยู่ตลอดเวลา ทั้งในโหมด Head to Head แล้วก็ Manager เลย ครองบอลไม่ค่อยดีครับ เอเซียง ก็รวมไปถึงการยิงไกลด้วยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นจุดเด่นนะ เพราะว่ามีพลังแฝงยิงไกลให้มาด้วยนะครับ แต่ว่าพอเล่นจริงแล้วมันดูยิงเบามากๆ คือยิงไม่ค่อยได้ลุ้นอ่ะ เปิดตียังยิงดีกว่าครับสำหรับเรื่องการยิงไกล ส่วนเรื่องของข้อดีการส่งบอลครับผมว่าจ่ายได้ดีมาก เวลาแทงช่องตักข้ามหัว หรือว่าเล่นชิง 1-2 ครับจ่ายได้ดี เกมรับครับ อันนี้ก็ดีนะ เวลาจิ้มบอลครับ แต่ว่าประกบตัวไม่ค่อยเท่าไหร่ ส่วนหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าผมอัพเป็น box to box ด้วย มันก็เลยอาจจะวิ่งเยอะซะหน่อย ก็ถ้าสำหรับใครที่เล่นแผน 4-3 Holding แล้วมี CDM แค่ตัวเดียวนะครับ ก็แนะนำอัพแต้มสกิลสมอแทนละกันนะครับ ซึ่งก็ถ้าคุณอัพแต้มสกิลนี้นะ มันน่าจะประกบตัวได้ดีขึ้นนะครับ เพราะว่ามันจะปักหลักอยู่กับที่ไม่เหมือนกับอัพ box to box นะครับ เรื่องของความแข็งก็ยังเป็นจุดเด่นอยู่ เวลาเบียดชนครับ เบียดได้หมดเลย ส่วนเรื่องการหม่งเคลียร์บอลครับก็ยังพอทำได้ แต่จะมีเรื่องของความเร็วครับที่ผมคิดว่ามันยังดูเร็วไม่เท่าเปอร์ตีว่ะทั้งที่ค่าพลังมันก็พอๆกันนะครับ ผมคิดว่าเปอร์ตีมาวิ่งไวกว่า คือพลังมันพอกันอ่ะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมมันรู้สึกแตกต่างกัน เวลาเราไปเจอพวกกองกลางตัวเตี้ยๆตัวพิ้วๆตัวที่มันมีความเร็วหน่อยเนี่ยเอสเซียงมักจะจับไม่ค่อยอยู่นะ ก็คือมันแข็งแหละข้อดีมันเบียดชนได้ แต่ว่าเวลาเจอตัวพิ้วมันไม่ทันได้เบียดครับ ตัวพิ้วมันเลี้ยงหลบไปแล้ว คืออันนี้ก็จะเป็นใน head to head นะ แต่ว่าใน manager เวลาวิ่งเชื่อมเกมครับต่อบอลอันนี้ทำได้ดีมาก มันเป็นตัวที่วิ่งเชื่อมเกมต่อบอลได้ดีกว่าเปอร์ตีที่ผมมีนะครับ ส่วนเรื่องของเกมรับก็จิ้มบอลได้ดีเหมือนกันใน Manager จะมีข้อเสียก็เหมือนใน Head to Head เลยก็คือการครองบอลแหละ มันครองบอลไม่ค่อยดีครับ บอลคอยจะหลุดตีน แล้วมันก็เสียบอลแบบง่ายๆนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วนะครับ 30,000 แต้มลีกแลกแต้มดีไหม ผมคิดว่าไม่ต้องแลกก็ได้นะ คุณไปซื้อพวกแม็กทูมิเนหรือว่าดีแคนไลท์การ์ดทองครับ ราคาไม่แพงเก่งด้วย ผมว่าเก่งกว่าตัวนี้นะ แต่สำหรับใครที่กำลังสร้างทีมหรือว่าเป็นผู้เล่นใหม่ แล้วมีแต้มลีกเหลือนะครับก็แลกได้ไหม อันนี้ก็แลกได้นะ คืออย่างน้อยอ่ะมันก็เล่นเกมรับได้อยู่ จิ้มบอลดีมีความแข็งครับ แนะนำอัพแต้มสกิลสมอไปเลยนะครับ โดยรวมก็จะประมาณนี้แหละสำหรับใครที่เล่นมานานแล้วมีงบพอซื้อตัวอื่น ผมก็แนะนำเก็บแต้มลีกไว้เถอะครับ ยังไม่ควรแลกนะสำหรับคนที่เล่นมานานแล้วมีทางเลือกที่ดีกว่านะครับก็อาจจะเหมาะกับสำหรับมือใหม่ที่เอามาเล่นแก้ขัดได้อยู่สำหรับเอสเซียงตัวนี้ โอเค ก็สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ